สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง จากปู่ป่าช้านะคะพี่น้องคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องเอาแนวทางในคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่ป่าช้าค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะการค่ะ
ขอเจริญ อ่า ดีมาก ขอเจริญพรไปยังญาติโยม
<laughs>
เอฟ ซี ของเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกทุกผู้ทุกคนเด้อ บัดนี้ได้เวลาโค้งสุดท้ายแล้ว ขอขอบอกจะน้อยว่าตอนนี้หลวงปู่มาธุดงค์เด้อธุดงค์ทั้งหมดพาร้อยกว่ารูป
โอ้ค่ะปู่
อ่ามา อ่ามาธุดงค์แต่ธุดงค์เป็นจุดเมื่อวานอยู่อำเภอเล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีมื้อนี้เอ่อเพิ่นมาสิพาไปบ่อพลอยแล้วเพิ่นเลยมาแวะอยู่อำเภอศรีสวัสดิ์
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีเด้อช่วงพักพอดีช่วงนี้นะ
ค่ะ
ช่วงปฏิช่วงปฏิบัติก็มีปฏิบัตินั่งภาวนาสวดมนต์แล้วก็เอ่อช่วงพักก็ให้เว้าได้แต่ว่าตอนนี้ก็มาอยู่ เอ่ออำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีพระร้อยก็ลูก
จ้า
มานำกันกันสิกลับวัดพุนละแยกกันเดินทางกลับโยมไปรับกับวันที่สามสิบคนฮอดวัดไผวัดมั่นนะ
ค่ะปู่
ฮอดวัดไผวัดท่านเนาะ กาบอกข้าวโยมจากน้อยเด้อหลวงปู่มันเอ่อเครื่องศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดมันเต็มเพราะว่ามันออกเก้าแปดเลขลาวพัฒนา คนซื้อน้ำเต็มแล้วมันเต็มกะรับว่าหลายนะมันเต็มแล้วบัดนี้เลย โยมก็เลยปรึกษาโยม โยมก็เลยซื้อมาถวายเครื่องไม้อีกเครื่องนึงนะโทรศัพท์กะเครื่องละ ที่ห้าพันบาทนี่นะเพิ่นซื้อมาถวาย
จ้า
ก็เป็นเบอร์ไม่เด้อที่โยมที่โทรหาหลวง ปู่ป่าช้ากับเบอร์เบอร์นี้เนาะเอาเริ่มฟังเลยเขียนมีปากกาเขียนให้เขียน โทรแล้วเป็น add ไลน์พร้อม add ไลน์ไปโหลดบ่ต้อง เอ่อบ่ต้องบอกบ่ต้องเว้า add ไลน์ไปเลยหลวงปู่สิตอบเพราะว่าช่วงนั่งช่วงเอ่อพักมันสิได้ ตอบตามเอ่อตอบไลน์ง่ายเด้อเบอร์ไลน์เด้อเบอร์นี้เด้อ add ไปโหลดเด้อปู่ป่าช้านะ
ค่ะ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสี่ห้า ศูนย์ห้าสี่สาม ศูนย์หกสาม เจ็ดสี่ห้า ศูนย์ห้าสี่สาม แอดไลน์ไปเลยๆว่าปู่ป่าช้ามันสิขึ้นเลยนะ เบอร์นั้นเต็มแล้วเบอร์นั้นเต็มแล้วเพราะว่า ช่วงออก เลขเล่าออก เก้าแปดแต่ว่าหันมันเลยคน เข้าไปเป็นลูกศิษย์หลายเลยเต็มเลยรับก็ได้ก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้เบอร์นี้กะแอดไลน์ไปปู่ป่าช้าเด้อ
ค่ะ
กลับมาเข้าเรื่องจักน้อยหลังจาก เอ่อล่ามาจากเอ่อปู่ป่าช้าล่ามาจากที่ห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี มาทุกปีล่ะก่อนปีใหม่ทุกปีไปธุดงค์ไปปฏิบัติธรรม ได้ใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวคือเจ็ดมื้อ ครบครบเจ็ดมื้อกับวันที่สามสิบนี่ล่ะแล้วบัดนี้ โยมก็ขอมากก็คุยได้เวลาโยมโทรมากก็คุยได้สำหรับ เวลาว่างนะ
ค่ะ
เวลานั้นเปิดเบิ่งกะมันก็เห็นไล่อยู่ดอกเห็นไล่ขึ้นอยู่แต่ว่าไล่เบอร์นั้นมันออกเก้าแปดล่ามนี่เขาเจ้าเต็มดีแล้วแต่ว่าบัดนี้ดินเนี่ยเหลืออยู่สามรถกันสี่พ่อดอก
ค่ะ
<laughs> ไล่พวกแล้วพูดนั่นแล้วว่าสามรถกันสี่พ่อดินน่ะผมมองที่สางกุฏิอยู่ ปู่ปราสาทอยู่เอ่อห้วยขาแข้งอะนะ
ค่ะ
เขาเรือนเนาะวันที่เอ่อวันที่สองมกราคมเด้อ สองมกราคมปีหกแปดเลขได้เรียบร้อยแล้วได้มาตั้งที่แรกแล้วก็อีลาแซมก็บอกตั้งที่แรกคนละกับผีอยู่หันน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอีลาแซมบอกมันมันว่ามันบอกถือนี่มันเถียงเนี่ย
ค่ะ
มันเถียงนี่มันบอกว่าหนูบอกหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งนี่มันออกสองหนึ่งมันก็เป็นความมั่นดีคิดอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ
ค่ะ
มันก็บอกว่าตัดเด่นอีหลาแซมกับอีหลาเพิ่มเพิ่มนะบัดนี้เลยมามาบอกงวดใหม่มันบอกเอ่อบอกว่าตัวเดียวกันกับ
ค่ะ
เซอร์เฟอร์คนขับรถนี่ล่ะ ไปเอ่อขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วไปชนกับมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ต่อมอเตอร์ไซค์ชนกันแต่ฝ่ายตรงข้ามผู้ขับตายผู้ซ้อนท้าย เขาจะอยู่ยังบอกอยู่แหละผู้ตายแล้วมาเขาความฝัน เขาความฝันของไอ้โยมที่เป็นคนแต่ว่าคนขับรถหลวงปู่ว่าเป็นอย่างแม่แต่ว่าเลขมอเตอร์ไซค์เป็นเลขแปดเลย
ค่ะ
เอาเหาะเลย
อืม
อ่าพังหมดซ่อมบ่ได้ดอกต้องซื้อคันใหม่ เพราะว่ามันซ่อมบ่ได้แต่ว่าคนบ่เป็นอย่างแม่เงินมีของดีเลยแล้ว
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เอ่อ ก็เลยมาเข้าความฝันของคนขับรถ ขับรถหลวงปู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เออความที่เขาความฝันหลวงปู่บอกจังน้อยเด้อบอกการกุศลผู้ใดที่ซื้อหวยบ่ถือ ซื้อสุดๆปิดถือถือว่าเป็นปีแล้วเป็นห้าเดือนหกเดือนก็บ่เคยถูกหวย หลวงปู่ได้คาถา จมเข้าครั้งหรือว่า สวดเจ้าครั้งเลยจบแล้วไปนอนฝันได้เลขแล้วก็ถือเลขถือซื้อตัวใดก็ถือ ว่าบ่เชื่อนี่โยมเขาเจ้าทดลองแล้วมันแม่นอีหลี
ค่ะ
หลวงปู่หลวงปู่เห็นกับตาเลยว่าแม่นอีหลีล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าได้คาถามาจมถ้าผู้ใดอยากได้คาถากะไอ้ไล่ไปเบิกบอกที่บอกไปเด้อโยมเอ้ย คาถา อ่าส่วน อ่าอย่างอื่นก็ คงสิ หมดแล้วล่ะไอ้น้ำมันเลี้ยงผาสี่ร้อยกว่าขวดก็หมดแล้วแต่ว่า เอ่ออย่างอื่นก็เหลือน้อยๆน้ำมันเลี้ยงผาถ้า ถ้าถ้าอยากได้ก็ต้องไปกันใหม่อยู่แม่สอดพุ่นน่ะ
ค่ะ
เอาคือบ่หลายคือบ่หลายจังมื้อนี้เด้หกนาทียังบ่ได้เลขอยู่โยมสิบ่ด่าบ่ ประเทศนอกประเทศนอกเพิ่นบ่ด่าดอกเพิ่นมักอยู่เดนมาร์กกับอ่าอยู่อังกฤษอยู่นิวซีแลนด์เอ่ออยู่ไอ้เขาเจ้าฟังโดนก็คือประเทศอัน
<laughs>
อิหยังก็น้อยบ่ง่ายๆดอกไอ้ไอ้คนอีสานเฮาอยู่หลายๆน่ะบ่แม่นเกาหลีบ่แม่นไอ้ นั่นเด้บ่แม่นไต้หวันเด้
เออ ออสเตรเลียติคะปู่
เออออสเตรเลีย
<laughs>
ซุ่มเว้าซุ่มฟังของไอ้เบิ่งแล้วรวยเว้าเสียงดังฟังชัดเว้าเสียงดี อ่าข้อมูลแล้วว่ามันมีคนหนึ่งเสียงคือเบิ่งแล้วรวยเนี่ยแต่บ่แม่นเบิ่งแล้วรวยมันเสียงคือกันคักม่วนคักแต่ว่าสู่เบิ่งแล้วรวยนี่ชัดเจนแต่ว่าซุ่มฟังโดนแล้ว หลวงปู่สิถือบ่ถือก็ฟังคือเก่าพะนะอยู่ออสเตรเลียนะ
ค่ะ
เป็นคนเป็นคนอีสานบ้านเฮาเว้าลาวนี่ล่ะ
ค่ะ
เอ่อสำหรับเลขเด้อเลขลันทีคนขับรถตายโอ้บักกันที่ชนกันกับคนขับรถหลวงปู่ตายมันมาเข้าฝัน
ค่ะ
มันมาจับแขนของผู้ไอ้เพิ่นยั่งอะนะผู้ผู้อริกันน่ะ
ค่ะ
บอกว่า เอ่องวดนี้เด้อซื้อรถประทันสี่สามพะนะ
อืม ค่ะปู่
เออสี่สี่สามคันบ่เอาสี่สี่สามก็เอาห้าสี่สามโลดพะนะมันมาบอก มาบอกผู้เล่ายั่งอะนะผู้คู่อริกันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อส่วนบางคนซ้อนท้ายนั่นก็ ไอซียูอยู่ แต่ว่าคนสำหรับคนที่ยั่ง คนที่ยั่งนั่นก็เอ่อคือคนขับรถหลวงปู่นี่แหละ
ค่ะ
บ่เป็นหยังแต่ว่าผีคนตายคนคู่กันตายแล้วมาบอก สี่สี่สามหรือห้าสี่สามงวดวันที่สองมกรานะ
ค่ะ
ฉะนั้นญาติโยมทุกผู้ทุกคนฟังไว้เด้อประเทศนอกอย่าจม เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่จมล่ะเขาเจ้าบ่มักบ่มักซื้อเลขแต่เขาเจ้ามักฟังเฮาคุยกันปะนะ
โอ้ค่ะปู่
<laughs>
<laughs>
เอ่อฉะนั้นก่อนที่จบนี่ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้เอ่อคาถาถูกหวย กับหลวงปู่ให้แอดไลน์มา เอ่อมันเป็นวิดีโอเด้อมันมันมันเว้าซื่อๆมันบอกกันบ่ได้
ค่ะ
มันต้องส่งทางไลน์เลยหกเอ่อศูนย์หกสาม
ค่ะ
เจ็ดสี่ห้า ศูนย์ห้าสี่สามเด้อเบอร์ไลน์แอดไลน์เบิดปู่ป่าช้ามันสิขึ้นทันทีเลยนะ ฉะนั้นก็ขออวยพรจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์และอังกฤษและโดยเยอรมัน โดยส่วนว่าเดนมาร์กไม่ต้องพูดถึงหรอกฟังประจำอยู่โทรไลน์มาสุมือว่าฟังประจำอยู่พนะจ้องฟังอยู่
ค่ะ
ก่อนที่จากไปอย่าลืมเด้อห้าสี่สามงวดวันที่สองมกราขอจบแค่นี้ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้ เฮ็ดหยังว่าพอรวยก็ขอให้รวย ให้อายุเหมือนคนยืนมวนปีใหม่นำกันนะเฮาห้าสี่สามนี่นะ ขอจบแค่นี้ขอเจริญพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะ แนวทางมันนีของปู่ค่ะ สี่ สี่ สาม แล้วก็ห้า สี่ สาม นะคะพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่ป่าช้าค่ะ อย่าลืมค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะใกล้มือเข้ามาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะใกล้มือประกาศผลพร้อมใกล้มือปีใหม่พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานใส่ปีใหม่นะคะ ปีหกเจ็ดกำลังสิผ่านไปปีหกแปดกำลังสิเริ่มต้นเข้ามาให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในปีใหม่ที่สิฮอดสิถึงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่าสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าด้วยนะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ